ส่งงานหน่อยครับเมื่อคืน หัวพ่อครับ 4.2 มิล ล็อกบนนะครับ หัวจรวด 4.2 ล็อกล่างผูก2จุด อันนี้ 3.5 นะครับ 3.5 ยาว 35 เซน ล็อกบนนะครับ อันนี้เงี้ยงเดียวนะครับ 3.8 อันนี้ 4.2 ครับ ล็อกบน สนใจสอบถามได้นะครับ ต้องการแบบไหนบอกได้ครับผม ฝากไว้ด้วยครับ